อ่าโอเค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยู่กับช่อง Korbua Channel อี พี หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะพาไปคาเฟ่ที่ทำพิซซ่าเองกับมือค่ะ ดูซิว่าเราจะหาร้านเจอหรือไม่ไปกันเลย ก่อนนะที่เราจะไปตามหาร้านพิซซ่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาหาที่ถ่ายรูปที่หัวลำโพงกันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะร้านยังไม่เปิดเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยนะคะตอนนี้ถึงแล้วค่ะ ในร้านนี้นะคะ ทุกคนเขามีที่ทำกาแฟด้วยนะคะ แต่โชคร้านหนูไม่กินกาแฟนะคะแต่หนูทำให้พี่ชิมนะคะ ก่อนที่เราจะทำชงนะคะ เราก็ต้องมาบดกาแฟกันก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะจะใช้การเหลาดินสอเลยนะคะ ทุกคนแค่อาจจะหนักกว่านิดนึง และเรานะคะก็ได้ผงกาแฟแล้วนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนการกดกาแฟนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมโซดานะคะ ลงไปในโยสุ ไซรัปเลยนะคะ ที่นี่นะคะเขาใช้กระดาษห่อสำลีไว้ห่อแก้วด้วยนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนนะคะเขาใช้กระดาษแบบนี้กันนะคะ แล้วก็ที่นี่เคยทำโรงงานกระดาษสำลีด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทช็อตกาแฟลงไปในนี้เลยนะคะ ในที่สุดนะคะ เมนูนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ อยากจะลองให้คุณครูนะคะชิมดูค่ะ ตัวนี้นะคะทุกคนหนูว่าหนูจะซื้อโปสการ์ดสักอันหนึ่งนะคะหนูว่าหนูจะซื้ออันนี้ค่ะ คือทุกคนอันนี้นะคะ ให้ทุกคนสังเกตเนาะข้างหลังมันจะมี คิว อาร์ code นะคะ ถ้าสแกนนะก็จะสามารถดูภาพเป็นแอนิเมชันหรือภาพสามารถขยับได้ด้วยนะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเราลองมาสแกนกันดูเลยนะคะ สแกนผ่านกล้องได้เลยนะคะ มันจะเป็นภาพเคลื่อนไหวอย่างนี้นะคะ และแล้วนะคะก็ถึง ของเด็ดของ อี พี นี้แล้วนะคะ ก็คือการทำพิซซ่านะคะ ถ้าใครอยากทำก็มาที่ร้านนี้ได้นะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าพิซซ่ากันนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปอบกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะใส่ผงออริกาโน่แล้วก็ชีสนะคะ และนี่นะคะเสร็จแล้วค่ะพิซซ่าฝีมือหนูเลยนะคะ ลองไปชิมกันดูเลยนะคะว่าอร่อยหรือไม่อร่อย จะชิมกันแล้วนะคะ ใครอยากได้พิซซ่านะคะ เครื่องแน่นๆแบบนี้นะคะ สามารถมาเวิร์กช็อปได้ที่นี่ได้เลยนะคะ ก็มีทั้งปูอัดหรือไส้กรอกแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบชีสนะคะแนะนำมาที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าใส่ได้ไม่อั้นนะคะ ในเพียงราคาแค่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ขออนุญาตไปกินต่อก่อนนะคะ วันนี้นะคะก็อิ่มมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าภารกิจของหนูนะคะสำเร็จนะคะ เพราะว่าเราตามหาร้านพิซซ่าเจอด้วยนะคะสำหรับที่นี่นะก็มีทั้งเวิร์กช็อปทำเครื่องดื่มและทำพิซซ่าเองได้ด้วยนะคะ แบบไม่อั้นเลยนะคะ วันนี้นะคะหนูใช้งบไปนะคะ ทั้งพิซซ่านะคะ คนละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ น้ำนะคะเก้าสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็ ของฝากนะคะ ทั้งหมดห้าสิบห้าบาทนะคะ ก็เท่ากับ สี่ร้อยบาทนะคะ ก็ ถ้าใครมาเที่ยวแถวนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาที่นี่ด้วยนะคะ อยู่ที่ถนนเจริญเมืองนะคะเอ่อ Play Space Cafe นะคะย่าน หัวลำโพงค่ะ ครั้งหน้านะคะ ถ้าหนูจะพาไปทำอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืม ติดตามช่อง Korbua Channel เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ